Good morning สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าในช่องของเอกอภิวัตรลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาใกล้จะถึงปลายทางแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังตามหาเพื่อนๆนะครับ
อีก 300 เมตรเลี้ยวขวาไปยังถนนหมายเลข
ฮะ
331
ฮะ <laughs> พี่ก้อย อุ้ม เอามานะอุ้ม มันมืดมันมืด ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงปลายทางแล้วนะครับ
เอก
<laughs> ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงปลายทางแล้วของงานคืนนี้นะครับ ก็แวะพักรถก่อนนะครับ แวะพักรถอยู่ที่ปั๊มปตท.นะครับ ตอนนี้เดินทางฮอดชลบุรีแล้วนะครับ เดินทางถึงชลบุรีแล้ว วันนี้เดินทางมากับก้อยนางเอกก้อยชาลินีนะครับ แล้วก็น้องอุ้มสุทธิดานะครับ เดินทางมา3คนนะครับ เดี๋ยวห้องกสิไปแวะ
เมื่อกี้อุ้มเจองูแม่
กินข้าว งูอีหยัง
อุ้มน่ะย่านงูนะโอ้อะไรนะ
อันไหนเรา งูอะไรนะ
อุ้มย่านงู อุ้มย่านงู
อ๋อ
เฮ้ยมันก็แหล่
งอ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 งูเข้าฝันเลย
มันแหล่ค่ะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันที่ตลาดใหม่เจ้าพระยาบ่อวินนะคะ
ครับ มื้อแรกนะครับ เย็นนี้รอกำลังใจอยู่ที่ตลาดใหม่เจ้าพระยาบ่อวินชลบุรีนะครับ ตอนนี้เขากลับมาหอดชลบุรีแล้วนะครับกะพากันปวดแขนปวดขาเลยพากันแวะพักรถกินข้าวนาบ่ทันตื่นนะครับเพราะกำลังตื่นแต่ว่าตอนนี้คือกำลังตื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาของกินกันก่อนนะครับ
ปูหมูหน้าไข่เค็มหมูหน้าสาหร่ายราคาหน้าไหนจ้าไม้ละ25 บาททุกหน้าเลย
กินอีกแล้วเหรอ
กินอีกแล้วนะคะ เรากินสุดท้ายไม่ใช่ไม่ใช่นี่นี่
เออกินอีกแล้วเหรอ
กินสุดทางเลยได้นี่
กาแฟอย่างเดียวค่ะ
จริงเหรอ
อุ้มเป็นหุ้นส่วน
อันนี้ขนมจีบร้อนๆอันนี้จากที่ไหนคะนี่
ปั๊มจีบจัมโบ้จ้า
ขนมจีบจัมโบ้วิร้านหน้าแบบน่ากินมากเลยนะคะไม้ละเท่าไหร่คะ
ของ ไม้ละ25 บาททุกหน้าเลย
อันนี้อะไรนะคะ
หมูหน้ากุ้งหมูหน้าปูหมูหน้าไข่เค็มหมูหน้าสาหร่ายจ้ะ
ปูกุ้ง
มีน้ำส้มด้วย
ใส่น้ำจิ้มเลยดิ
อยากกินน้ำส้มเดี๋ยวจะกินน้ำส้มตอนเช้าๆนะครับ
ใส่รวมกันบอก
แล้วก็ขนมจีบเดี๋ยวสินั
ของหนูเอาปูเนาะของตัว่นี้เอากุ้งเนาะ
งกิน สักข้าวหนึ่งนะครับ
เอกอะไร
มีไข่เค็มอันนี้สาหร่ายมีสี่หน้า
เอากุ้ง
กุ้งรวมกันได้เนาะ
ครับ
ใส่ด้วยกันเลย
ครับ
จ้ะใส่กระเทียมเจียวไหมคะ
แล้วก็เอาปูอีกอันหนึ่งครับ
จ้ะ
ก็ได้ ไม่ใส่
กระแสมันก็หอมนะ
แล้วแต่ ใช่ก็ได้นะ อะไร
<laughs>
นิดหน่อยเนาะ
ค่ะ
ครับใส่พอหอมๆครับ
เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อน อยากไป
ไม่ไป
ไปเที่ยวไหนกันคะเนี่ย
มางานครับ มางานแสดงคอนเสิร์ตหมอลำ
จ้าที่นี่ก็คั้นสดนะลูกคั้นน้ำส้มขวดละ25 บาท เป็นน้ำส้มแท้ 100%
ครับเดี๋ยวเอาน้ำส้มด้วยขวดหนึ่งนะครับ
จ้ะ เดี๋ยวป้าล่าง
กินน้ำส้มไหม
มีเงินอีกวะอ่ะ
ถามชาลินีดีกินน้ำส้มไหม
กิน
อ่ะ
ที่ไหนลูกแถวแถวนี้เหรอลูกจะป้าล่างๆให้ลูกนะคะ
เอาสามเลย
อ๋อโอเคขอบคุณครับ
อ่าอยู่
อยู่
อืม
ตลาดใหม่เจ้าพระยาครับบ่อวิน
โอ้บอกวินไปอีกลูกยังไม่ถึง
ประมาณกี่กิโลครับไกลไหม
ไม่แน่ใจป้าก็ผ่านเพราะป้ามาจาก
ประมาณ 60ค่ะ
พัทยา
อ๋อ
ป้าจากมาจากพัทยาป้าก็ขายของอยู่โลตัสบอกวินที่หนึ่งแต่ที่นี่ป้ามาจากพัทยาก็
ครับ ขายดีไหมครับนี่ไม่ได้ขายดีเนาะขายขนมจีบ
ขายดีก็ผมสิ
<laughs> อ่าล้อเล่นล้อเล่น
เอามาอีก
เอาอยู่เท่าไหร่
ทั้งหมด 175ขนมจีบร้อนๆเลยจ้าไม่ใส่แป้งไม่ใส่มันหมูเลยนะคะน้ำส้มก็มีจ้า
100
มีหมูหน้ากุ้งหน้าปูหมูหน้าไข่เค็มหมูหน้าสลายจะสีเขียวค่ะพี่
ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ออกแบบหน้าไหนจ้า
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะครับเดี๋ยวแวะกินข้าวก่อนที่จะเดินทางนะครับ
ค่ะ
เอกจ๋า
ถือว่า แวะพักผ่อนเนาะ
อ่ะถือไว้ไปเข้าห้องน้ำก่อนอยากเข้าห้องน้ำ
มีหน้าไข่เค็มหน้าสลาย
โอเค
เอากุญแจรถไหม
เอามา
สาลาย
บ๊ายบายไปเข้าห้องน้ำนะ นี่นะครับและแล้วห้องกระไดของกินมากนะครับเป็นน้ำส้มแล้วก็ขนมจีบนะครับ กินตลอดทางเลยพี่น้อง น้ำหนักก็ขึ้น <laughs> กินตลอดการเดินทางเลย มันเมื่อยเมื่อยก็ต้องกินนะครับแต่ว่าจะกินน้ำแล้วก็ของกินตามเซเว่นนะครับเพราะว่าบ่ค่อยได้แวะ เป็นร้านอาหารแต่ว่าก่อน
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือไปยังถนนหมายเลข 331 แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 331
แวะ ตำนะครับกินส้มตำที่โคราช นะครับแล้วก็ เดินทางมาต่อ ตอนนี้แดดออกแล้วนะครับแดดออกแล้วบรรยากาศดีดีนะครับบรรยากาศดีมาก
อยากลอง
ตัวหนาดำใช่เนาะมันย้อนแสงเนี่ย
ไม่แสงมันมา ไม่น่าหิวมากเลย
ไม่หยือเลยพี่ก้อยเนี่ยหน้าขาว ไอ้นี่หยือมาก
แต่ด้านทางนี้ได้นี่ ที่เธอเคยบอกฉัน
ทำไมทางนี้ดำจังวะ เดี๋ยวแวะกินข้าวกันก่อนเนี่ยเอ้ยกินขนมจีบ
ก็เลยกินข้าวกินขนมจีบแม่
กินขนมจีบ อะไรนะขนมอะไรนะ
ขนมจีบ
โอเค เดี๋ยวแวะทานขนมจีบก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยเดินทางต่อนะครับ เราก็จะมากิน ขนมจีบกันนะครับทุกคนปุ้มอ่ะ
ขนมจีบ
เรามากินกันเลย
กินกันเลย ทำไมนะเอาส่องอีกสอง หนึ่งสองเรามา
เอาใหม่เอาใหม่พี่ก็ต้องพูดก่อนว่าวันนี้เรามาอะไรกัน
สวัสดีค่ะ เพิ่นสิบ่งอกเมนว่าให้ติ
วันนี้ บอ
บอกอีโนเซ สวัสดีค่ะ หนูชื่อก้อยสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ วันนี้มีขนมจีบค่ะ อยู่ที่ศรีราชาเอ้ยว่าไงอยู่ที่ชลบุรีค่ะ ขนมจีบค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เรามากินกันเลย
มากินกันเลย
น่ารักนะ แล้วแกก็พูดเพราะด้วย จริงๆ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำส้มนะครับน้ำส้มอร่อยมากเดี๋ยวเราก็จะมากิน
กันเลย
กันเลยนะครับกินน้ำส้มกันเลย กุ้มอร่อยไหม
อร่อย
กินเยอะๆนะเป่าเป่านะมันร้อน
อัน
เออ
เดี๋ยวเถอะ
ไหนมันไอ้นั่นอ่ะ
เป่าก่อนเป่าก่อน
อันไหนกุ้งอ่ะ
กุ้งหมดเลยใช่ไหม
อีกจะเอาปูอยู่ไม้หนึ่ง
ใช่ไหม
ปูมันจะขาวๆกุ้งมันจะมีข้างบนแดงๆนี่แหละมั้ง
มันไม่ขาวแล้วเพราะว่ามันโดน
รูดได้ไหมอ่ะ รูดเถอะ
เออรูดลงหมดเลย
รูดเนาะ เรามากินกันเลย กินเลยค่ะ อืม หอมจังเลยค่ะ อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ อืม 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 ลงกลุ่มจอดรถ
เออ
ขับถึง
ทั้งเกียร์ตรงนั้น ว่าสิถอยอยู่
โอเคเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะครับ เข้ากะกินข้าวกันเอ้ยบ่ได้ไปกินข้าวกินขนมจีบนะครับแวะพักผ่อน
แมนหรือว่าแมน
บ่แม่นกินขนมจีบรองท้องห้องท้องก่อนสิเดินทางต่อนะครับเรียบร้อยแล้วกะ สิเดินทางต่อไปงานไปพักผ่อนครับหาหม้องพักผ่อนก่อนนะครับแล้วก็จั่งสิเข้าไปงาน กะมื้อนี้กะสิขออนุญาตปิดคลิปนะครับก็วันนี้เป็นวันที่1นะครับเป็นวันเริ่มต้นเดือนที่ดีนะครับขอให้เป็นการเริ่มต้นที่ดีนับตั้งแต่วันนี้และตลอดไปนะครับทุกๆท่านให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับแล้วลำด้วยมื้อนี้ก็ขอให้มันหมานเฮงๆไปนำกันนะครับผู้ใดหมานก็อย่าลืมกำลังใจส่งกำลังใจได้นะครับว่าสิเป็น น้องอุ้มสุธิดานะครับพี่ก้อยชาลินีแล้วก็เอกอภิวัฒน์เองนะครับ
อุ้มทำหน้า
ผู้ใดมันหมานมื้อนี้ก็อย่าลืมส่งกำลังใจเด้อครับก็ขออนุญาต
ไม่เราต้องเรียกกันก่อน
เดี๋ยวขออนุญาตเอ่ยชื่อก่อนนะครับ พี่ก้อย อุ้ม
เอก
เอก
<laughs> โอเคครับ
อันคลิปเปิดหัวคลิปก็ได้เด้อ
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
<laughs>